สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม ล่าสุดผันผวนหนักปรับครั้งที่ แปด แล้ว สำหรับราคาทองคำเปิดตลาด ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม เปิดตลาดปรับขึ้น สามร้อยห้าสิบ บาทในครั้งที่หนึ่ง โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสาม บาท จุดศูนย์แปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาทค่ะ โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่สองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้าปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่หกปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่เจ็ดปรับลง ห้าสิบ บาท และในครั้งที่แปดปรับลงอีก ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท จุดหกสิบแปด สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งสังเกตให้ดีนะคะ ราคาทองรูปพรรณจะแตะอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าพัน แล้วค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ